ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy ทงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad หนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเยอะโทรพนม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเย้ ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพนม bad boy bad boy
เป็นบ้าพอเดี๋ยวนี้มีเฮ็ดเวียกมันสิบ่แล้วร้องกันเราเพลงนั่น
จ้าจ้า
เอออิหยังกระดอกกระเดีย bad boy bad boy อยู่เมื่อเช้าอยู่ โอ้ร้องอันอื่นก็บ่เป็นสติแล้วตีห้าพุ่นจะมาฮอดแปดโมงเพลงเก่าอยู่นี่เพลงอื่นก็มีคือบ่จักร้องโอ้สาวอันนี้